นี่
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านอะไรอ่ะ
เลอเบเกอรี่
เลอเบเกอรี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่มาประมาณสักพักหนึ่งแล้ว ฝนตกในแรงมากเลยนะคะ ก็ใกล้ถึงที่พักเราแล้วนะ ก็นี่เรากินนี่น้ำชามะนาว อร่อยมาก แล้วก็กินอ่าครัวซองมีกินจะหมดอยู่แล้ว แล้วพอเสร็จแล้วนะเราก็นี่เล่นเกมไปด้วย เวนเอาเวนเอามีให้เล่นมีให้เล่น แล้วก็มีแบบมีของกินอร่อยมาก นี่นะคะ ไม่กลัว หรออันนี้เขาก็จะมีแบบพวกแบบให้มีเบียร์กินด้วยนะ เนี่ยเขามีเบียร์กินด้วย มี หลายอย่างค่ะ ในพวกชีสเค้กสตรอเบอรี่ชีสเค้กก็จะเป็นส่วนมากค่ะ มีลูกส้มด้วย <laughs> มีอันนี้ครัวซองที่เราที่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 กินนะอยู่ฝั่งนี้ล่างสุด นี่เจ้าของร้านของร้านนะคะ ก็จะเป็นคนที่ใส่ที่เขากำลัง เตือนคะ นี่อันนี้เอสเปรสโซ่ร้อนนะคะ
หมดแล้ว
<laughs> กี่ช็อต
ช็อตเดียว
ช็อตเดียว เดี๋ยวพี่จะพามาชิมน้ำชามะนาวกันเลย
อยากเห็นตัวเองกดตรงนี้
อร่อยมากเลยค่ะ อร่อย อืม ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรนะ แต่ก็อยากรีวิวร้าน เพราะว่า เผื่อมีคนมาเขาจะติดชอบ ที่นี่เขารับสมัคร รับอ่ารับสอนทำอาหารด้วย แล้วที่นี่ก็เป็นบ้านของเขา อาหารที่เขาทำเองก็จะทำเอง จะไม่ จะไม่มีที่ใส่สารกันเสียไปด้วย ประมาณนี้ เขาทำเองหมดทุกอย่าง ก็มีใบอนุญาตเกี่ยวกับการสอนด้วยนะคะ นี่ ก็คือมันมีตอนหนึ่งที่พี่จะมาเล่าเรื่องที่มันหาที่สุดที่ร้านนี้นะ คือตอนที่เดินมาใช่ไหมฝนตกอย่างแรง พอเสร็จแล้ว <laughs> พ่อพี่เดินมาเดินมาที่ร้านใช่ไหมพอเสร็จแล้วพ่อพี่ก็เหยียบขี้หมาใช้ไปเลย <laughs> พูด แล้วคือเป็นขี้หมาที่เหม็นมาก เลยแบบทุกคนแบบ คือพ่อพี่ก็ต้องไปล้างเท้าตอนที่แบบฝนตกหนักแรงๆน่ะไปล้างเท้าตรงตรงนู้นใช่ไหม ตรงนู้นเลยอ่ะใช่ไหม่
ใช
มันเหม็นสุดๆเหม็นมากทุกคนที่ได้รับรับกับการโดนขี้หมา
<laughs> โอ้ยลื่นแป๊ดเลยเมื่อกี้เนี้ย
<laughs> ก็เขาก็นั่งทำงานอยู่นะ ตอนนี้ฝนตกหนักแรงสุดมากนั่นรถเราสีฟ้ามีสีขาวคันเดียวนะที่มาคันนั้นก็ไม่แน่ใจนะว่าคันใคร แต่ว่าเราไปเที่ยวด้วยใช่ไหม บ้านพักเราอยู่เราชื่อว่าอะไร
อืม
บ้านฝามั้งไม่รู้เหมือนกัน
บ้าน บ้านฟ้ามั้งคะเพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอบเดี๋ยว ก็ใกล้ถึงแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไป กันต่อ ประมาณสักประมาณหนึ่งกิโลก็ถึงแล้วค่ะ มันห่างกันแค่หนึ่งกิโล ประมาณก็สักประมาณสี่นาทีถ้าขับรถไปนะ ก็ฝนตกแรงขนาดนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะไปกันได้หรือเปล่า เบนเอา ถึงด่านจุดสองไม่ต้องตกใจนะจริงๆอ่ะพี่ถึงด่านแบบ ด่านสุดท้ายแล้วนะนี่ร้อยยี่สิบเอ็ดถ้าใครจะมาบอกนะนี่อยากรู้คำถามนะ นี่นี่นี่ นี่เก้าสามสี่สองนะ เก้า สามสี่สองหกเปิดได้แล้วค่ะ อันนี้จุดดับนะ นี่เร่งพวกเราเร่งพวกเรา มันมือสั้น เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเราจะขอเช็คเฟซบุ๊กค่ะปิดกล้องได้เลยครับกล้องครับทีมงาน
วันนี้ไปเอาเมนูดู มีไอ
เมนูดังที่สุดของร้านอันนี้ก็เป็นเอ่อ
คอซอง
อะไรชื่ออันนี้คืออะไรคะ
อ่า คอซอง
ก็ ดีไหม เสียงมันจะยากหน่อย ก็ที่พี่ชอบนะพี่ชอบกินอันนี้แต่ยังไม่ได้กินเพราะว่าอยากกินไอติม
อะไรนะแบบคอซองเขา จะเป็นเนยแทๆไม่ใช่แมเนยมาการีน
เป็นเนย้แท้ ใช่ ไม่ใส่จานสารกันเสีย มีอันนี้ด้วย ด้านหลังมีด้านหลังก็จะเป็นพวกแบบอาหารเช้าเป็นพวกขนมปังแซนด์วิชอะไรประมาณนี้นะก็ประมาณนี้แหละ
เอาอีกปะ
อันนี้จะเป็นโซนไอศครีม
เอาอันนี้อีกไหมเอาแบบคอซองไอศครีมไหม
อิ่มแล้ว นี่กินนะ
ฟ้ากินไหม
อร่อย สดชื่นดี เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ มา เป็นของร้านเขาเลย ก็ประมาณนี้นะ อืม
จบอย่า ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
อุ้ยปิ้งย่างตรง มันต้องแบบยางสิ เดี๋ยวนี้โตไง
ไปเบอร์ดี้ถ่ายกัน
ถ่ายอะไรอ่ะ
ไหวไหมมาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้เองเองว่ายน้
บาย
อุ้ยแม่น้องว่ายน้ำเก่ง
อ่ะบอดี้
ว่าไง
ไปไปไปกล้อง
บ๊ายบาย
ไปว่ายน้ำมาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ถ่ายตรงนั้นให้มาดิอยู่ก่อน แป๊บนึงนะรอก่อนรอก่อน หนึ่งสองสาม โอ้ย มา
แล้วก็หันกล้องอ่ะ
ไปแล้วก็ว่ายน้ำตรงนั้นหนึ่ง
แล้วลงพวกมึงอ่ะลงกัน
เขิน
ลงแล้ว
คู่เขิน
จมลง มึงไม่ลงอ่ะ เอานี่มาถ่าย
เฮ้ยมันมีหน้ากล้องด้วย ถ้ามีหน้ากล้องอย่าง
ไปให้น้องถ่ายเบอร์ดี้
หนึ่งสอง
น้ำอย่างเค็ม
เค็มจริง
<laughs>
จะบอกให้
เปรี้ยวสุด
มันไอ้นี่คอลินเยอะ
อย่าให้แม่บ้านได้ยิน ดีไม่ดี อ่ะลุง เขาให้ลงใต้น้ำมึงเอาขึ้นใต้
มาดิมาหนึ่งสองสาม ต้า
น้องลงไปด้วยเมื่อกี้
แสบตา
น้องแบบไหนลองอ่ะ เอาไหนลองลองกันนะหนึ่งสามคนมึงเข้ามา
ก็คือ หนึ่งสอง
ต่อก็ เอาไปที่ไหนลองอันนี้หน้านี่นะเอาลองลง
โอ้ย
เล่นลูกบอลเปล่า
น้ำแสบตา
บอดี้เดี๋ยวพี่ไปเอาสลากให้
<laughs>
พี่ถ้าจะลง
มาเดี๋ยวพี่ถือกล้องให้เบิร์ด ว่าเฮ้ยเบอร์ดี้ใจเย็นนะมันลึกนะ
เอาอันนี้ไหม
หนึ่ง มันลึก
ไปห้างไหน
นี่เดี๋ยวพี่ลากไปให้เบอร์ดี้มาแถวนี้ตรงนี้มันลึก
มันลึกเกินไปเดี๋ยวถ้าพลาดตกแบบไม่ผม อ่า
ดูผมดิ สวัสดีค่ะ
เจอสวัสดีค่ะ
นี่ไปนั่งนั่งดีๆ
ไปนั่งนั่งดีดิ
เบอร์ดี้นั่งดีๆเออ
เออนั่งให้เต็มตูดหันมาทางนี้เออนั่นแหละ
เอ๊ะ
ทุกคน
ดีนะ ปล่อยแล้วนะ
ไปเลย
เอ้ย
ล้มตรงนี้ได้อยู่ล้มตรงนั้นน่ะดีจบเลย
อ่าก็น้อง
เฮ้ย
อันนี้ดำได้ลึกแต่เบอร์ดี้
ไปกันไปกันดี
แกไปต่อ
ขอหลามหน่อย
ฮะ
หลามอ่ะ
หลาม น้องเรียกหลามเขาหลาม
พี่หลาม บายบาย
เบอร์ดี้ระวังอันนี้มันอันนี้นะ
เวลาผมเปียก
นี่นี่เบอร์ดี้ต้องนั่งตรงนี้ตรงนั้น
ต่อเออต่อไว้ลงตัวอย่าเหมือนมันขำจนตกอ่ะ อยู่อย่างนี้ไม่ตก
<laughs>
อยากขยับ ไหวเปล่า
ไหว
ไปไป แต่เจ้าผมเวลาอยู่ใต้น้ำมากเลยอะของมันอะ ผมกูละ
คนคนนั้น
สวยอะ
ทำอะไรกัน
วันนี้ถ่ายพี่สองคนใต้น้ำหนึ่งเก้าหนึ่งสองสาม พี่ถ่ายเบอร์ดี้อยู่
อู้ อู้อู้
ระวังระวัง
กันแดด
ค่อยซื้อดิ ไปเลยเบอร์ดี้ไป มาสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับน้องเบอร์ดี้
เฮ้ยสวยอยู่นะ ให้ดูรอบๆบ้าน
มาเบอร์ดี้ถ่ายตอนเบอร์ดี้กระโดดลงน้ำ เบอร์ดี้ ระวังตรงนั้นลึก อ๋อ
สูงๆอ่ะ
นี่เบอร์ดี้กระโดดตรงนี้นี่เดี๋ยวพี่ถ่ายตอนเบอร์ดี้กระโดด พร้อมยังหนึ่งหนึ่งสองสาม ไหวไหม
แก่แล้ว
ดูหน้าเบอร์ดี้ดิ
เด็กแก่
น่ะหน้าเบอร์ดี้เหมือนในเก็ตเลยเนาะว่าปะเหมือนเลยอะ เสียงก็คล้ายๆ
สวัสดีค่ะเบอร์ดี้สวัสดี
อืม อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว ฟังไว้ใต้น้ำ ไม่เอาไม่เอาไม่เอากัดไปเช้าแล้วนะ โอ้ โอ้น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำเอ๊ะ อ๋อมันไปลอยที่ที่ลึกแล้วอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยฉันที ที ช่วยด้วย ใครก็ได้ทำอะไรฉันที สบายคนเดียวเลยอ่ะนอนสบาย สักพักหนึ่งเหลือก็คว่ำ คิดไว้ กลัวคว่ำอย่างเดียวเลย ไม่อยากคว่ำนะ กล้องสั่นกล้องสั่นกล้องสั่น แสบตามากเลย มันนั่งถูกด้านปะ นั่งอย่างเงี้ยถูกด้านปะอย่างนี้ อืม โอเค นอนสบายมากเลย นอนหลับฝันดี โอ้ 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 ว้าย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  ถูกไปแล้ว ช่วยด้วย ขึ้นที่ ฝากเก็บรูปภาพดีๆนะแต่มา ตัดฉากนี้ออกด้วยนะที่เกียจ มา
เดี๋ยวบรรยากาศมันที่น่าตกเลยนะ ใช่ มันคืออะไร
โอ้ เฮ้ย น้ำดีนะ นี่ถ่ายสักประมาณสิบนาทีแล้ว เฮ้ย อืม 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 ลึกสุด กาแต่ขอบ กวนอีกแล้ว มันก็ ที่ มันชอบลงน้ำตลอด เพราะว่า ถ่ายไม่ค่อยดี ลมพัด ฮะได้ น้องกลัวหรือเปล่า เราชอบร่วงตลอด อ้า ตกน้ำอีกแล้ว แต่เช้าที่ตกน้ำอีกแล้ว โอ้ยยอม เรื่องของกล้องโทรศัพท์ อืม นะ อะไรกัน เปล่า เรื่องบน อืม นี่ นี่คุยเลยนะพูดว่าถุย น้ำเราชอบอย่างนี้มาตลอดนะไม่เคยเอากล้องนี้ลงเล่นน้ำเลยนะ มีแต่แบบอันนี้เป็นขอรีวิวให้ช่องคินอชแนลนะคะคินอชแนลคือช่องของ พี่ของพ่อพี่นะ คือเดี๋ยวขอรีวิวให้ ก็จะมีเป็นงบกล้อง คือช่องเอ่อก๊อปแก๊ป Channel เป็นช่องเกี่ยวกับกับอุ้ย <laughs> ก็จะมีแค่สองคลิปเพราะว่าไม่ค่อยได้อัปเดตเพราะไม่ค่อยชอบแล้ว ก็จะมีคลิปวิ่งมีคลิปแบบ เพราะว่ามันเป็นช่องกินนอนไงอ่าให้อ่านเป็นภาษาไทยก็เป็นอ่านว่ากินนอนนะ ก็อันนี้ คือรีวิวภาคสามแล้วนะภาคสามแล้วแต่ไม่รู้นะว่าลงยังเพราะไม่ค่อยได้รีวิว รีวิวแต่ Birdie Channel กันนะ ก็อันนี้เป็นกล้องอย่างที่รู้เลยนะคะ ถ้าใครเคยดูแล้ว Insta สามศูนย์ หนึ่ง อาร์ นะคะ อันนี้ไม่ใช่มาขายคลิปให้ที่ Channel คือจะส่งเสริมให้ให้มันมียอดวิวให้เท่าพี่นะเพราะว่ายอดวิวพี่เยอะกว่า แต่ว่ากล้องแต่ว่ามันจะรีวิวไปเรื่อยๆโอเค ฮะ ฮะ ทำทำไมอ่ะ ไม่เป็นไรเล่นหรอ ฮะ ป้าแขกมา ตกน้ำ ไม่ได้ Come on, come on. อันนี้ใครมา อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก เห็นไม่ทันแล้วตอนแรกว่าจะลงแค่นิดเดียว
กางเกงเปียกแก้ว
ตอนแรกว่าจะลงแค่นิดเดียว ลงสเต็ป อ่ะมันขึ้น ตรงนั้นลึกไหมเบอร์ที่ตรงนั้นน่ะลึกไหม
ก็ลึกเลย
วาย พระแพงอย่าไปนะแม่ว่ายน้ำไม่เป็น
ว่ายน้ำเป็น
มันลึกไหมให้หน่อย เบอร์ดี้ยืนได้ใช่ไหม
บ้าอันนี้ขยิง
เบอร์ดี้สูงหรือเตี้ย
ขยิงกระโดด
วันนี้เอาเอาปลาโลมามาให้หน่อยสิ เดี๋ยวแม่อยู่นี่นะอย่าไปไหนเดี๋ยวแม่ไปเอาให้
อย่างร้อนอย่างกับที่อาบแดด
อุ้ยมันลึกอ่ะ
มันลึกบอกแล้ว
อันบอดี้ยืนได้ไม่ใช่เหรอบอดี้ตัวเตี้ย
ขย่ง อันนี้กระโดดอยู่เลยนะ
นี่ทำอะไรนี่ทำอะไร
ถ่ายคลิป
ใครให้คุยกับใคร
คุยกับคุณคุณเดียพูดว่าเอ้ยน้ำจมแล้วแป๊บนึง
เอาถ่ายรูปให้หน่อย
อะไรนี้
ถ่ายแม่ค่ะ
เหนื่อย
พี่ขึ้นชั้นสอง
คืนทั้งสองไหวสิ เดี๋ยวถ่ายคลิป
โอ้พี่ขึ้นไม่ไหวฉัน ไม่ตามไม่ตามไฟใช่ไหม
เยอะเยอะช่วยด้วย
แทนใจอยู่ไหนแทนใจ แทนใจ หามาลง
ตอนเช้าแล้ว หลังจากที่เล่นน้ำอ่ะจริงๆตั้งสองรอบ
เล่นเป็นด้วยเหรอ
แล้วดูคนนี้ กำลังกินอะไรไม่รู้นะ
พี่ว่ามันเล่นไม่เป็นมั้ง
นั่นแหละ ก็ เช้าแล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็มีคนนั่งและที่อยากจะลงนำ
เดี๋ยว้นะอันนี้จะได้ไปดูที่ไหนเหรอที่ถ่ายเนี่ย
ไอจูบครับ
ยูทูบเหรอครับ
ครับ
เอ้าเบอร์ดี้มีช่องเหรอผู้ติดตามกี่คน
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
เยอะอยู่ ห้าร้อย
ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
พูดจริงของผมพูดจริงของผมสิบสองคนเพราะว่าผมรีวิวอาหารรีวิวที่รีวิวเกมรีวิวทุกอย่าง รีวิวเรียนรีวิวบ้าน
รีวิวเรียนด้วยเหรอ
รีวิวอะไรรีวิวมันทุกอย่างรีวิวการบ้านด้วย
รีวิวการบ้าน
รีวิวการบ้านวันเนี้ย
คือตอนเด็กๆเคยทำคลิปเคยทำคลิปทำการบ้าน แต่ตอนนี้ล็อกไปแล้ว
พี่มาเฟื่องคือผมอะทำคลิปเฉลยการบ้านให้เพื่อนมาดูกะจะทำ
โอ้โห
แล้วอย่างเงี้ยคือยอดซับเยอะเนี่ย
คือเพื่อนก็มาจากกดติดตามใช่ไหม ยังเหยียบถังอยู่เลยเห็นน่ะใครเห็นบ้าง ไม่เห็นนะปะ ให้ดูหน่อยนะ
อยากเอาไหม
ใครเห็นถังบ้าง โอเคนะ มีคนหาวครับมีคนหาว กี่โมงแล้วครับ
ไฮเบอร์ดี้กินกินข้าวเหนียวหมดแล้วเหรอ
เก้าโมงสามเก้าทำไมมันดูไปไวจังอะแล้วยังบอกแปดโมงเอ้ยเก้าโมงสามเก้า
ขึ้นไปแล้วผมขึ้นแล้วนะ
แล้วดูยังเหยียบถังอยู่เลย ใครเห็นบ้างเดี๋ยวเราให้กล้องกล้องลงไปดู เอ๊ะถังอยู่ตรงนั้นข้างหน้าไงใครเห็นบ้าง
จำน้ำได้ด้วยเจ๋ง
ไปเข้าห้องกันเดี๋ยวพาไปดูห้อง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของห้องนะ นี่เองเดี๋ยวขอเช็ดกล้องก่อนนะ เดี๋ยว โอเค นี่ก็จะดีนะ แล้วก็นี่แล้วก็จะเป็นระเบียงแอบกิน น้ำเปล่ามีนมน้ำสไปซ์น่าจะหมดแล้วนะแล้วนี่คือเตียงพี่เขาอีกเตียงหนึ่งก็จะเป็นเตียงใครไม่รู้นะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมี ห้องน้ำห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำของฉัน ห้องน้ำของคนอื่น
ใครเล่นแล้วจะเค็ม
<laughs> อย่างกับน้ำเกลือ ทำไมมันดูไม่ได้สักสักทุกคลิปเลยเนี่ย ไม่เป็นไรไปดูเครื่องนั้นก็ได้ เดี๋ยวขอปิดกล้องนะ
ห้องชมพู
บ๊ายบายนะ